โอเค เดี๋ยวขอไปดูตารางคะแนนหน่อยสิ ตารางคะแนนของ Leicester เราอยู่อันดับที่ 7 นะ อันดับ 1 นี่เป็นของแมนซิตี้ โอ้โห ตารางแน่นนะเนี่ย มีเซาท์แฮมป์ตันนะ แล้วก็ไปยูโรป้า มีแมนยูนะ เจอแมนยู พัก 2 วันเจอนิวคาสเซิล พัก 2 วันเจอเชลซี นี่หยุดไป 1 อาทิตย์เต็ม ถือว่าตารางแน่นใช้ได้ มา เราเริ่มกันเลยไหมนัดแรกของเราวันนี้ โรนัลโดครับ 3 ประตูใน 3 เกมล่าสุดนะ คริสเตียโน โรนัลโด วันนี้มาเตะที่ King Power Stadium นะ วอลเกอร์ปีเตอร์ โดให้เรียบร้อย มาถึงกุนโดกันจัดให้ สวยงาม อู้ 1-0 เว้ย แต่ยังอย่าประมาทอย่าประมาทนะ เรานำเขาบ่อย แล้วเขาก็ตามเราได้ทุกครั้ง เราจะต้องรัดกุม play safe โอเค วอลเกอร์ปีเตอร์ดักได้ รัดกุมไว้ รัดกุมไว้ บอกว่ารัดกุมไว้มึงจ่ายติดเลยนะ บอลอยู่ไหน เฮ้ย จ่ายพลาดลูกเดียวนี่เสียก็ประตูเลย อย่าไม่ออกครับ ไอ้นี่ดิ Nope. โถ่ อุ้ย2-1 เลยว่ะ กับเสีย โดพิก คริสเตียโนโรนัลโด สวย เยี่ยม 2-2 เว้ย ยังดี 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 สวย โดวิ่ง ไป โอ้กระชากยาวชิบหาย โอ้โหกระชากยาวไปเหรอ เรนาโตซานเชส ฝากที่โด โดพลิก เรียบร้อย คริสเตียโนโรนัลโด เยี่ยมอย่างงี้สิ โด2ลูกแล้วเว้ย คริสเตียโนโรนัลโดพลิกหมุนยิงปั๊บ อย่าประมาท อย่าประมาท ตึงไว้ ตึงไว้ โอเค สวยนูริ ดูกัน ไป มาที่คริสเตียโนโรนัลโด แฮตทริกเว้ยเฮ้ย สู้หน่อย สู้หน่อย สู้ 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 เอาสู้อะไรวะ คือจะให้มึงสู้ เอ็ด มีความอันตรายทางด้านอากาศครับผมโรนัลโดแฮตทริกว่ะ เย้สวยๆเฮ้ย มันต้องอย่างนี้ กองหน้าระดับโลก ซิลวาช่วยแบกทีมเราหน่อย อ่ะสวย ไปเบิกวายพาบอลขึ้นไป โอ้โหสวย killer pass จัดนะเกกี้ เรียบร้อยเกกี้ และนัดแรกในวันนี้ครับ Leicester ก็ได้คว้าชัยจากเซาท์แฮมป์ตันไปได้5-2ครับผมเย้ อ่ะในบอลของยูโรป้านะก็เดี๋ยวว่าจะเอาทีมรองลงแต่เราต้องการชัยชนะเพื่ออย่างน้อยเสมอก็ได้เพื่อเป็นแชมป์ของกลุ่ม ยูโรป้านี่คำว่าไม่น่าจะตึงเนี่ยนัดที่แล้ว2นัดล่าสุดเนี่ยของยูโรป้านะ เละเทะ อุ้ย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 เกือบโดนแซงสปอร์ตดีนี่ดีนะบังได้ เสียวกูเสียวไว้กูเสียวไว้ พี่ละโกนมันจ่ายติดจริงๆเควินคลัมแทงให้กับกุนโดกัน วาร์ดี้วิ่งไปแล้ว เจมี่วาร์ดี้โอ้ย เฮ้ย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  ไหนบอกไม่ตึงฮะ งานไม่ใหญ่แน่นะวิ ไหนว่าไม่ตึงวิ โอ้ย ดี โอ้โหสวยงามไม่ล้ำเวก้า มายาลิมินะไม่ได้มองทีเว้ย โอ้สมอลดินี่ อ่ะสวยดิ ซีมอนเรียบร้อยซาวีซิมอนว่ะ เดี๋ยวนัดหน้าพี่จะเจอกับแมนยูนะ รอดูพี่ตบเลยครับผมนะ แย่งมาสวย อุ้ยบุฟฟอนสุดยอดนะบุฟ หวัดดีไป โอ้โหเต็มข้อ power shot เจมี่วาร์ดี้ วาร์ดี้ ไปแล้ววาร์ดี้กระชาก ฝาก่อนข้างล่าง ไม่น่าล้ำนะ เอ็นดีดีประตูแรกไหมเอ็นดีดีเรียบร้อยสิเอ็นดีดีประตูแรกป่ะที่เราเล่นมาเหมือนจะใช่มั้ง เอ็นดีดี เฮ้ยมันวง 4-2 ว่ะ มันดื้อมันดื้อมันดื้อ จานเป่าเลยจบแล้วมันจบแล้วจาน เอา ดีนะเวลาจะหมด <laughs> มันตามมา 4-3 ดีนะ จานเป่าเลยโอเครอดตาย <laughs> มึงก็ยิงซะ ยิงซะโหเลยตอนหลัง นี่เดวิดมอนก็เด็กเก่าแมนยู สวัสดี เอาละครับผมนัดนี้เป็นศึกสายเลือดนะครับผมนะ แต่เลือดมันต้องย่อมข้นกว่าน้ำอยู่แล้วครับผมนะ อ๋อนี่เด็กเก่าเรามีใครบ้างมีโด อ่านตั้งแต่ผู้จัดการทีมเลย เดวิดมอยนี่มาพูดถึงมาเลยนะเดวิดมอยแม็กควายนะ มีใครอีก ดีมาเรียเฟาเกา เดี๋ยวระหว่างนี้พี่นึกไปด้วย มาเรียฟันเกาดูหน้าไปด้วย บ็อกบา ห้าละ มีใครอีก โอ้ย พี่ว่ามันมีอีกนะพี่ว่าเหมือนจะมีอีกตัว ไม่ปานีนะบอกเลยนะแมนยู ลืมไปหนึ่ง แม็กควายนี่หมุนแบบแอนโทนีสอง <laughs> หมุนเซลหมุนเซลหน่อย ข้างล่างว่างนี่แหละเวอุ๊ เดี๋ยว แฮร์รี่แม็กควายไปบังอุ้ย วู้เกือบเว้ย ต้องให้แม็กควายกูเหนื่อย อ่ะ เกือบไปแล้วเกือบไปแล้ว เอาละ เริ่มตึงๆแล้วเนี่ย มาอยู่เริ่มพับสนามไฟเราละ อุ้ย โอ้ยเกือบไปเกือบไปเกือบไปกาโชยิง โอ้ยเฮ้ยเขาอยู่ข้างหน้าโอเคสวยแม็กควายเอ้ยมึงแม่งมงกับเขาได้ด้วยเหรอวะ ปกติมันมงสู้ไม่ได้ โอ้โห จานเฟาดิ รับหน้า โอเครับหน้า อุ้ย อุ้ย ยา โอเคแม็กควายดีดิ อุ้ย บอลมา แม็กควายไอ้แม็กควาย ถึงกระสบดเลยกู ไอ้สเตลวะโอ้ โอ้ยถึงกับหน้าทิ่มเลยแม็กควายเอ้ย โอเค โอเคสวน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  โดไปโด เก็บบอลเอาบอลมา โอเค ยังมันยังไม่จบวิมันยังไม่จบงานนี้ยังไม่จบ ขอบคุณครับ ไม่ถูก มี เน <laughs> กูโดนแมนยูเล่นอีกแล้ว เดี๋ยวนัดหน้าพี่จะเจอกับแมนยูนะ รอดูพี่ตบเลยครับผมนะ แม็กโทมิเน่ แม่ ดับฝันเราซะแล้ว เมื่อไหร่เราจะได้แชมป์วะเนี่ย <laughs> โดนตบทุกทีมเลยโอ้โห ขึ้นโกขึ้นโกโอเค ไม่ได้จ่ายมึง พอปอกบาวาดี้วิ่งเดี๋ยวก่อนมันยังไม่เฉียบมาก จ่ายตอนนี้อาจจะเสี่ยงไปหน่อย ปอกบายังไงฟิเอ้ยมีแซวปอกบามีปั่นไกลๆแล้ว ปอกบาหมุนมาหนึ่งสวย เรียกความมั่นใจหน่อยปอกบา โอ้โห ปอกบา เกือบแล้ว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  เฮ้ยโอ้โอ้ ชิบหายสมอลดินี่พูดไปแล้วหนึ่ง แทง ทันเราทันแต่มึงยิงเลยเหรอ 2-0 ดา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  ดาดาดา โอ้ย มึงยิงกันโหดจังวะ อ้าวมึงปล่อยมาอย่างนี้เลยนะ อ้า ดาดา ดาดาดาไปเลย โอ้ชิต ในประวัติศาสตร์การคุมทีมของพี่พี่ไม่เคยพลาดท่า3นัดติดต่อกันนะไม่เคยมีเลย นะ นึกแล้วพี่ไม่น่าพูดอย่างนี้เลยพูดปุ๊บแม่งโอกาสมีสูง มานัดนี้ต้องขออภัยแฟนบอลเชลซีด้วยนะว่าพี่ต้องเรียกความมั่นใจสักเล็กน้อยนะกับเชลซีนะที่เป็นแมนยูเราไม่อยากทำนิวคาสเซิลเห็นว่าทีมเพิ่งกำลังสร้างตัวเราก็ไม่อยากทำนะแต่ว่าเชลซีเนี่ย นะเราต้องจัดซะหน่อยละ วันนี้อุตส่าห์เปิดสวยและเปิดโดแฮตทริกมา <gasps> มึงขู่กูใช่ไหมเนี่ยเชลซี มึงขู่กูแล้วเหรอ เอ้ยเฮ้ยเอ้ยโบโน่โบโน่เกือบแล้ว โอ้ยกัปตันไปทำอะไรเขานะกัปตัน มึงเล่นแรงอะไรกับกัปตันเรา
Sometimes I get so mad, there's no controlling me.
โอเค
My thoughts get so bad, I'm like, I might grab a bat, I don't know. My wrath, my blood boils over like, oh God, here goes.
สวย
I lost all feeling from my head to my toes.
คริสเตียโนโรนัลโดมา
Rest of the show.
ตอนนี้เงียบเป็นพิเศษนะบอกเลย <laughs> โคตรเงียบตอนนี้พี่ สมาธิก่อนสมาธิก่อน อ๋อ มึงยิงมาเปิดวันนี้ โอ้ย โอเคโอเค โอเคเอาไม่เคแล้วมึง เอา เกือบไปแล้ว เคลียร์เคลียร์โอ้ย อุ้ยไอ้คูลิบารี่มันโหดจังวะ มันเก็บพี่หมดเลยเนี่ย เหมือนรู้จักแฮร์รี่แม็กควายน้อยไปแล้ว อู้แกป้าขอบคุณ ขอบคุณโอ้ย เฮ้ย มาตัวเอ็ด โดโม โอ้โห อีโด อุ้ย โอ้ รอนาทีบาป <laughs> ตอนเนี้ยพี่บาปปะเนี่ยบาปหนามากเลย จ่ายย้อนอีก บีบแยกๆสวย กลางว่างเนี่ยกลางว่างเนี่ย อนาโตวิชสวยเก็บบอล เยี่ยม ทำลายสถิติครับใจเย็น <laughs> ไม่โอเค ได้แค่แต้มเองว่ะเสียดายจัง แบบนี้ที่เรียกว่าตึงสองนัดแรกเร็วเลย <laughs> ไอ้ปอกบาลงแล้วเว้ย ปอกบาพี่ไม่ถนัดเบอร์10มันเลยว่ะเดี๋ยวกลับไปใส่เบอร์6ดีกว่า ปอกบาไปสวย มาเรีย ปั๊บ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  โอ้ขอบคุณครับ หมุนมาหนึ่งโอเคงี้ก็เสร็จป๊อกอ๋อป๊อกไม่ได้ยิงโอเค <laughs> ป๊อกมาไม่ได้ยิงครับผมโอเคบาร์ดี้ยิงเอง เฮ้ยแทงหลุด สวย ออกมา กลับมาขอ <laughs> เรียบร้อยพอปอกมา ยิงแบบงงสิงงสิงงสิ นี่ปอกมากลับมายิงได้แล้ว ยิงแบบหลอกๆครับผมนี่ สไตล์แกละ มาแล้ว คมซะด้วย มาสวย กลางว่างกลางว่าง อีกกลาง ซิมอน เย่ ไอ้มีหน้าโอเค โอเคเกือบไปแล้วกูโอ้แก้ดีๆแก้ดีๆฝากบูฟอนไปก็โอเค นับบุ๊บมองแมปมองแมป โอ้ โอเคเหนียวอยู่เหนียวอยู่ ขึ้นก่อนขึ้นก่อนโอเค กลาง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  เวก้าโอเคเวก้าสวย ลงมาจัดให้ อ๋อ โอ้ อุ้ย เกือบโดนไปแล้ว เอ้ยชิบหายแล้วไง โอ้ดีเขาบอลลั่น ของบอลไว้ของบอลไว้ของบอลไว้ โอเค ไปมุมธงแล้วไปมุมธงแล้ว ไม่ เราจะไม่เสียบอลเราจะไม่เสียบอล แต้มนี้สำคัญ โอ้ย เอานี่ขนาดจะไม่จะเสียบอลนะเนี่ยมึงจ่ายอะไรของมึงวะเนี่ย โอเค อย่าเสียอย่าเสียโอเค โอ้ย3แต้มแรก จากกี่นัดวะเนี่ย1 2 3 3นัดใช่ไหม4นัดในอันนี้คือนัดที่4กว่าได้3แต้มโอ้โห กาเวสต์แฮมนี่มีพี่จำได้พี่มีความแค้นกับมันต้นซีซั่นพี่โดนมันไป 4-0 ป่ะพี่โดนไอสกามัสกายิงไป2ลูกมั้งโดนไปเยอะอยู่นะมีความแค้นกับมัน มาล้างแค้นมาซะหน่อยเวสต์แฮม ขุนคอนนะจะทุบให้ ยับทุบให้ยับ วาลาซิก แม็กควายตามไม่ต้องห่วงหายห่วง หายไปแล้ว เล่นอะไรกันวะ โอ้โห โอ้ คอมันแข็งว่ะมันยิงเราไปเยอะแล้วตอนนี้เรายังไม่ได้ยิงเขาเลย โอเค
It's with Gundogan. Cristiano Ronaldo.
เรนโตซานเชส ไปเก็บบอลเก็บบอล เอาคืนอย่างรวดเร็ว หุย บังไว้ สวย บังไว้ เยี่ยม มันต้องอย่างงี้สิ โอ้ย อะไรของพวกมึงวันนี้ โดโอ้โห ของจริง สะใจไป ยกมาโดเกียว โดมงโอเคคริสเตียโนโรนัลโด คมกริปคมกริปกริปดีใจสิสู้ดิสู้ <laughs> บอกให้สู้ <laughs> บอกอะไรวะเนี่ย สวนมาสวนมาเวทแฮมรออยู่ กัปตันไป โรโมดี้ไม่ทันโอ้ กูแตกไหม ใบแดงป่ะ คนต้องใบแดงแต่พี่รู้นอกกรอบแล้วเนี่ย
Nope.
ไม่มีใบเหรอ ใบเหลือง กูรอดใบแดงไปได้ยังไงวันนี้ เหลืองเองเหรอพี่มันต้องใบแดงอะเนี่ยกูรอดได้ไงวะเนี่ย เอ้ยถือว่าคุ้มค่าคุ้มค่า กูดีใจได้แป๊บเดียวมึงยิงกูเข้าเลย โอ้โห
Far from the ideal pass.
โอ้ยก็เก็บมาจัดไปหลายเซฟไปเนี่ย รับบอลรับบอลก่อน โด คริสโนโรนัลโด บ็อกบา โอ้โหพี่โด อย่านะมึงแซงแม็กซิแมง อุ้ยแย่แล้วแย่แล้วอ๋อ เฮ้ยแล้วใครรับผิดชอบตรงนี้ โอเคโอเค ไอ้ เฮ้ย ย้ายมันมา บีโอเคเราได้แล้ว โอ้ เวทแฮมมึงอีกแล้วนะ โกรธกูโมโห ก็ยิงโหดเกิน